ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 19 นะกุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับวันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดู งาน นะครับของดีอำเภอบ้านผือและงานกาชาดนั่นเองที่จะเกิดขึ้นนะครับวันที่ 19 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองนะครับผม ก็อำเภอบ้านผือร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับขอเชิญเที่ยวงานประจำปีของดีอำเภอบ้านผือและงานกาชาดนะครับผม นะฮะงานกาชาด นะครับ ในงานกาชาดนะครับผมนะซึ่งจะมีพิธีนะครับพิธีเปิด นะครับผม นะฮะชมพิธีเปิดยิ่งใหญ่อลังการนะครับสวยงามตะการตานั่นเองนะครับและพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับการออกร้าน นิทรรศการนะครับจากส่วน ราชการนะครับ ซุ้ม แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ สินค้าโอท็อป นะครับ แล้วก็ร้านมัจฉากาชาดต่างๆอำเภอบ้านผือนะครับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอำเภอบ้านผือและสินค้าโอท็อปตลอดงานนะครับผม นะก็ ที่อำเภอที่ว่าการอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับผม นะฮะ19 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม สนับสนุนโดยร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอแคนตัสลุงเอบ้านผืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง 100% จากเยาวราชนะครับร้านปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับปิดวันอาทิตย์นั่นเองอยู่ภายในตลาดนิยมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับเราไปดูคลิปนะครับ มันจะมีคอนเสิร์ตนะครับผม คอนเสิร์ตวันที่ 21 ก็จะเป็น เนยยาดานะครับ แล้วก็วันที่ 22 ก็จะประกวดนางอุสาท้าวบารสนะครับ วันที่ 23 ก็จะ พบกับคอนเสิร์ต เอิร์ธนะครับผม เอิร์ธ ปะทะกับ แกปปี้นะครับ แล้วก็24เนมสุรพงศ์นะครับคอนเสิร์ตเนมสุรพงศ์วันที่25ก็กระต่ายพันนิ พานั่นเองนะครับผมเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะความบันเทิงจะเกิดขึ้นในวันที่21ถึง25นะครับกุมภาพันธ์2568นั่นเองเชิญชมได้เลยนะครับผม
มานานยังไม่เคยเปิดใจกลัวใครเขาจะมาหลอก แอบชอบเธอตั้งนานเธอไม่รู้แต่อยู่ๆเธอก็มาบอกรักโอ้ยมันเข้าตา ใจเต้นตึกตัก คำบอกรักของเธอทำฉันละลายมาก ชอบมานานแล้วบ้าพันคือมาแลกกันมา รักมานานแล้วบ้าไม่ขี้หกแลกจริงจัง ฟันทุกคืนเลยบ้าไม่รู้มีใครหรือยังไม่รู้ที่รักน้องคนนี้มั่งมา รักหรือหลอกที่เธอบอกกันถ้าไม่จริงจังอย่าทำร้ายถ้าพานเขาแล้วเรามาแลกหัวใจเธอว่าโอเคไหมคนดี
คือเบิ่งเศร้าเศร้าจึงน้องลา ผินกันกับผู้บ่าวมา แม่นบ่ แววตาที่เคยงดงามเป็นสีทอดโทษ เจ็บใสบอกอายได้บ่ คนดี พร้อมกันครับผมมา
กับผู้บ่าวคนที่น้องหัก เขาคักเขาแน่ว่าไงมาวันนี้เขาคือบอกแค่น้องเลย บอกเป็นคือจังคนเก่าที่คุ้นเคย แล้วเขาก็บอกเลิกเสยในมือ
ยโสธรช่วยกันดังๆครับผม ว่า บอกอายได้บอกว่าเจ็บมองใด เขาเห็นให้เจ็บมองใด เป็นอย่างน้ำตาคือไหล ห้องให้บ่เศร้า
บ่เป็นอย่างหลายอ้ายบ่ต้องห่วงแค่ใจ แผลยังบ่เศร้า น้องเลือกเขาก็เจ็บย้อนเขาสมควรแล้ว
มือ
แน่ น้องสาวข้างนำคำนางหลงเจ้าแล้วมาเสียท่าเด็กแนวเจ้ายิงแก้วยิ้มใส่แม่นแฟนไผ่มาถือใจคักแท้โอ้ยแพ้บ่ไหวสร้างเป็นให้แท้นอคนสวยใจละถ้วยละทมหาป่านถึกยานอสร้างน้องมองแล้วยิ้มเฮ็ดใส่ตาเปี่ยมเปี่ยมเจ้ายิ้มใส่ผู้ยิ้มใส่แม่นางเอ้ยแม่นอยู่เทิงไปไม่สิบืนใส่ไตหาโพดแทละบัดยามเฮ็ดตาบ้านปันประหันใจใจให้ไตลงคาที หากมีมนดังคุณแผนหากมีละมนละดังคุณแผนจะเสียให้แฟนแล่นนำตามมา จะเป่าได้มนคาถา จะเป่าได้มนคาถาให้แก้วตาลงหัวขมำจะทำให้เธอรู้สึกว่าลึกๆข้างในใจชายรู้ไหมมันกระวนกระวายรุ่มร้อนในหัวใจจริงๆสิ่งตาน้อยคอยทางแฟนเพิ่นอยู่สิสูงที่จนเทินบ่มียานบันไว้ว่าแต่ใดศูนย์แม่เอวบางแม่นสิตายหือยังสิฟังน้ำทางน้องมนลองของทางใจของพี่คงบ่บ่มมือนี้คันบ่ได้สื่อนาง
กลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลมพลิดอกสีแดงน่าชวนชมลอมาแลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมวายผมยาวเริ่มโตเต็มเศร้าเบ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นว่างอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็น ดังดอกไม้
กับผมเป็นยังไงครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็คือ นะครับผมคลิป นะครับที่เกิดขึ้นนะครับผม นะคลิปที่เกิดขึ้นนะครับ นะฮะ ก็ในวันที่21นะครับ21นี่ก็คือศิลปินเนยยาภานะครับ22ก็ประกวด ฮะนางอุษาเท้าบารสนะครับ23เจอเอิร์ธนะครับ เอิร์ธปะทะกับ จิปปี้นะครับผมนะฮะ วันที่24ก็เนมสุรพงษ์วันที่25ก็กระต่ายพัน นิพานั่นเอง ภายในงานก็จะมี สินค้าโอท็อปตลอดงานนะครับแล้วก็ งานกาชาดนะครับงานกาชาดแล้วก็ของดีอำเภอบ้านผืออย่าลืมอย่าพลาดนะครับช่วงเปิดงานนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับผมแสงสีเสียงนะฮะ ก็ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมก็ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีจะมาเปิดพิธีเปิดงานร่วมกับ นายอำเภอบ้านผือนะครับ นะครับผมนายจรูญบุหิรันพร้อม หน่วยงานราชการนะครับผมนะฮะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องงานนี้นะครับผมนะฮะอย่าลืมอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับ19ถึง25 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผมนะฮะ ก็ เวลาหมดลงนะครับขอฝากไว้ด้วย YouTube บ้านผือทีวีนิวเว็บไซต์ www.banphuetvnew.com TikTok วราพรพาเที่ยว นะฮะ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะครับแล้วก็ Google นะครับผม เว็บไซต์ www.banphuetvnew.com เขียนภาษาไทยนะครับบ้านผือทีวีนิว .com ก็จะขึ้นข่าวก็จะขึ้นมาเป็นหมวดหมู่ที่ Google นะครับผมนะฮะแล้วขอฝากไว้ด้วยห้องเสื้อวราพรห้องภาพดีเจเจเอแคนตัสลุงเอบ้านผืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด 6 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มนะครับแล้วก็ห้างทองแม่พิจิตรสาขา 7 ตลาดนิยมนะครับทองดีน้ำหนักเต็มทอง 100% จากเยาวราชนะครับเปิดจันทร์ถึงเสาร์ปิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับอยู่ภายในตลาดนิยมนะครับก็หมดเวลาลงนะครับผมแต่ก็ครั้งต่อไปถ้าเกิดว่ามีอะไรสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์แก่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็จะนำมาเสนอออกอากาศนะครับเป็นระยะระยะนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมสวัสดิ์เกิดพิมาย ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือกับสวัสดีครับ ห้องเสื้อวราพรตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีห้องภาพดีเจจ๊ะเอบ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอบ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู